สวัสดียามเช้าเช่นเคยนะครับผม ตอนนี้ก็ตีห้ากว่าๆครับผม ลุกขึ้นมาปั่นผ้า เมนูเช้านี้ครับผม ผมจะทำต้มจับฉ่ายนะครับผม ข้างเคียงก็มีกระเทียม กระเทียมเยอะหน่อยนะครับผม แล้วก็กวางตุ้ง กุ้ยช่าย หัวไชเท้า แต่ว่าผมใช้โครงไก่ทำนะครับผม ผมชอบกินโครงไก่ครับผม ผมว่ามันมันดีป่ะ ไปลงมือทำกันเลยครับผม เช้านี้ใช้เตาถ่านนะครับ เพราะว่ามันใช้เวลาหน่อยครับผม กว่าจะเปื่อย พอตั้งน้ำเราก็ลืม อย่าลืมนะครับผม ใส่เกลือลงไปเล็กน้อย ตามด้วยกระเทียมนะครับผม ใส่ลงไปเลยครับผม น้ำเดือดได้ที่เราอย่าลืมนะครับผม อย่าทิ้งนะครับผม รากกุ้ยช่ายผม ใส่เข้าไปเลยครับผม ตามได้หัวไชเท้าครับผม น้ำเดือดใส่ลงไปเลยครับผม หัวไชเท้า น้ำเดือดได้ที่เราก็ปรุงรสครับผม รสดีสองช้อนนะครับ อืม ตามด้วยชูรส ใครอยากนัวก็ใส่หลายๆนะครับ ชูรส ตามด้วยน้ำปลาผมเล็กน้อย ตามด้วยซีอิ๊วขาวครับผม ขาดไม่ได้เลยครับผม น้ำมันหอย หล่อลื่นไก่สักหน่อย ปิดท้ายด้วยซีอิ๊วดำครับผม แต่งสีสันหน่อยครับผม ปรุงได้ที่รสชาติที่เราต้องการ แล้วก็ใส่ไก่ลงไปนะครับผม ต้องใช้เวลาครับผมกว่าไก่จะเปื่อย ช่วงเวลาน้ำเดือดนะครับผม เราต้องตักฟองออกนะครับผม ฟองเนี้ยต้องตักออกนะครับผม เพื่อกันไม่ให้มันคาวนะครับผม พอไก่เปื่อยได้ที่ เราก็ใส่ผักลงไปครับผม ใส่กวางตุ้ง ตั้งโอลงไปนะครับ รอให้เปื่อยสักหน่อยก็เป็นว่า เสร็จพิธีครับผม เสร็จสิ้นภารกิจ ว้าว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  ไก่แล้วครับผม ผักก็ใกล้จะเปื่อยแล้วครับ ถ้าใครชอบน่องไก่ก็ใส่น่องไก่ได้นะครับผม แต่ส่วนตัวผมชอบโครงไก่ครับผม ผมว่ามันมันอร่อยดีครับผม อีกแป๊บหนึ่งก็ ชิมได้ครับผม เสร็จเรียบร้อยแล้วครับผม เปื่อยได้ที่แล้วครับผม ไป เรามาลองชิมกันเลย ว้าวว้าวว้าว น่ากินไหมครับผม ต้มจับฉ่ายใส่โครงไก่ครับ มาครับ ลองมาชิมกันดูครับผม โอ้ สุดยอดเลยครับผม น้ำนี่สุดยอด นัวสุดยอด ไปไหนลองคอดูหน่อยสิ อืม แซ่บขนาดครับผม สุดยอดไปเลย อืม อย่าลืมกินข้าวด้วยกันนะครับ บาย